สำหรับตัวนี้นะคะที่ได้ปาดไว้นานแล้วนะคะ ก็น่าจะประมาณเกือบเดือนนะคะ ก็จะงอก ขึ้นมานะคะ แล้วก็ในส่วนของท่อนบนนะคะ ก็จะมีราก งอกมาประมาณ 3-4 รากนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูก ตัวนี้นะคะ ปกติ 14 วันก็เอามาชำได้นะคะ พอดีไม่มีเวลาก็เลยทิ้งไว้มาดูอีกทีหนึ่ง รากก็งอกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ ใส่ กาบมะพร้าวนะคะ รอง ลงไปนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยดิน ตักดินใส่เข้าไปนะคะ ก็เอาเกือบเต็มเหลือไว้สักประมาณ1 เซน ตรงขอบนะคะ เกือบ1 เซน แล้วก็ พอใส่ไปเรียบร้อยนะคะก็จะใส่สตาร์เกิลจี แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ประมาณสัก6 เม็ด เกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็สตาร์เกิลจีก็โรยๆลงไปนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่มีไม่ใส่ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวสตาร์เกิลจีนี้ก็ไว้กันพวกเพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอยอะไรพวกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ จะกดดินนิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะนะคะ ต่ำไปนิดนึงใส่เข้าไปอีก เราก็เอาตัวนี้ไปวางเฉยๆนะคะ วางไว้แบบนี้นะคะส่วนด้านข้าง เราจะ ใส่ดินเข้าไปอีกนิดนึง ถ้าต้นไม่ตรงก็จับต้นให้ตรง แล้วก็เอียง ค่อยกดดินเข้าไปนะคะ โอ้ตายแล้วมือถือตก ใส่ให้ ครบนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จ จะไว้แบบนี้ เราค่อยโรยหินก็ได้หรือจะโรยไปเลยก็ได้นะคะ วันนี้ก็จะโรยหินเพราะว่าวันนี้มีครบเลยนะคะ เวลาจะรดน้ำก็รดจากข้างบนก็ได้ นะคะ ให้น้ำหยดลงข้างล่าง ก็ประมาณ 7 วันรดครั้งนะคะ ดิฉันก็จะรดทุกวันอาทิตย์ หรือจะใช้วิธีแรกๆก็จุ่มแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ ให้น้ำซึมขึ้นมาถึง ตรงหิน หินจากสีแบบนี้เขาก็จะสีเข้มขึ้น ก็แสดงว่าน้ำซึมมาถึงแล้วนะคะ ทีเนี้ยพอเสร็จจากตรงนี้เราจะไปเก็บไว้ตรงไหนนะคะ ในช่วงที่ เป็นการ ระยะเริ่มต้นเราก็จะเอาไว้ในแดดลำไรก่อนนะคะ พอเรามั่นใจว่ารากติดชัวร์นะคะ เราก็เอามาให้เจอแดด โดยสแลนก็พรางแสง 50% นะคะ แดดค่อนข้าง เอาแบบแดดที่ค่อนข้างจะจัดหน่อยนะคะ ส่วนการเช็คว่ารากติด ราก งอกเพิ่มและยึดติดกับดิน หรือยังก็คือให้จับดูนิดนึง ถ้าดึงขึ้นมาแล้วหลุดก็ รากยังไม่เดินนะคะ แต่ถ้าเราขยับนิดนึงแล้วเขาค่อนข้างจะติดกับดิน ตรงนั้นก็คือติดนะคะ หรือไม่ถ้าเราทิ้งไว้ตาม วิธีการที่บอกก็ส่วนใหญ่ก็ติดนะคะ บางทีถ้าเราไปโยกอะไรมากเกินไป รากขาดก็อาจจะทำให้เขาไม่เจริญเติบโตหรือว่าเน่าได้นะคะ ตัวนี้เห็นชัดเลยนะคะ ก็แตกหน่อ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ